เอาละครับก็สวัสดีครับผม Shadow TH นะครับ วันนี้ก็แน่นอนครับว่า ลีซูยอนอเวกอ่าลีซูยอนอเวกเฮ้อการสรรหาสุดยอดน่ะ ฉันจะเอาเธอมาในครอบครองให้ได้เลยโอ้มาไปพูดพร่ำทำเพลงไหนวะ ดู คนจริง นี่ อ่า อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย เออ มันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะไม่ออก เออ เออ ม่วง เออ เออ อีหัวร้อนอีเอ้ย ว้าว ยี่แค่ โอ้โห แอคดีสัตว์แอคดีโอ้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 เออแอคดีครับเออเรียบร้อย
이 복장은 오랜만이군요. 이수연 출격 대기 중입니다.
เฮ้ยเฮีย
이수연 출격 대기 중입니다.
โอ้โอ้ โอ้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 เฮียโอ้ไอ้สัตว์ออกสองตัว นี่แหละครับ พี่สาวที่น่ารักของเราก็ต้องออกอย่างนี้ดีครับน้องๆอืมคือแอคไปหนึ่งทีบอกเลย สามสิบโลสองตัวครับพอจะ เหนือกว่าพวกคุณได้หรือยังฮะนี่แอคไปดิ อือหืออยู่ไหนวะ มันจะสั้นเกินไปฮะ อือหือ อือหือปั้นโชว์เลย ปั้นโชว์เลย ปั้นโชว์เลย ปั้นโชว์ดิครับจังหวะนี้ นี่นะ นี่นะ ไม่ไหวแล้วโว้ยวันนี้เก้าสิบเก้าสิบดิ วิหายพัน เอ็กซ์ พี เลยเหรอ เออแค่นี้พอ มา เอาดิ เปี้ยงเออเต็มร้อยไปดิ
그만한 위험수당이 따라오는 법이죠.
เออเต็มร้อยไปดิ
녹이 슬지 않았으면 좋겠군요.
เวลร้อยซะวันแรกเลย เป็นไง สุดจัดฮะ มาเด้มาเด้มาเด้ อืม อ่าได้แล้วฮะก็ ทำสัญญาตลอดชีพโชว์แม่งเลยง่ายดี นี่ฮะ
긴장하지 마시고.
หลังจากหารือถกเถียงกันอย่างหนักหน่วง คุณก็ได้ข้อสรุป ว่าพนักงานคนนี้ซึ่งเป็นคนที่คุณพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เป็นบุคลากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกับอนาคตภายภาคหน้า ดังนั้นคุณจึงตัดสินใจ ว่าจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปก็ตาม เมื่อตัดสินใจเช่นนั้นแล้ว คุณจึงเชิญเธอมาที่ห้องทำงาน และเธอก็บอกว่าจะมาหาในไม่ช้า ทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ คุณหวังว่าฉันจะดูตื่นเต้นเหรอ แน่นอน พนักงานคนอื่นๆ คงรีบร้อนรับข้อเสนอนี้ด้วยความซาบซึ้ง แต่หลังจากรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลในงานสายนี้มานานขนาดนี้ ข้อตกลงหรือสัญญาก็ไม่ทำให้ฉันประทับใจได้ง่ายๆหรอกนะ ถึงที่สุดแล้วสัญญาก็ขึ้นอยู่กับเงินและความน่าเชื่อถือใช่ไหมล่ะคะ แต่คุณกับฉันเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเชื่อใจกัน โดยไม่คำนึงถึงเงินหรือความน่าเชื่อถือ แต่ก็อีกนั่นละ ฉันว่าทำตามมารยาทเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็คงไม่เสียหายอะไร เพราะมีคนจำนวนมากกำลังดูเราอยู่ในบริษัทนี้ อืม แต่ฉันก็ประทับใจที่คุณคิด อย่าบอกว่าฉันรู้ว่าคุณต้องการฉันนะ ปกติคุณมักมองข้ามความสำคัญของฉันไม่มากก็น้อย คุณทำได้ดีกว่า การยื่นกระดาษใส่หน้าฉัน เพื่อดูว่าฉันมีท่าทียังไงนะ แต่คราวนี้ฉันจะปล่อยไปก็แล้วกัน หวังว่าถ้าคุณตัดสินใจเรียกฉันมา เพื่อเรื่องแบบนี้ในคราวหน้า คุณจะใช้วิธีที่สร้างสรรค์กว่านี้นะคะ เอาละ เรื่องนี้พอเท่านั้นแหละ เรามาคุยกันเรื่องกำหนดการถัดไปดีไหมคะ
저는 믿고 있어요. 사장님께선 이 세계를 결코 저버리지 않는다는 걸요.
ฉันเชื่อในตัวคุณนะ
우 리의 관계는 거래가 아닌 약속으 로 해두죠.
ฉันว่าคุณจะไม่มีวันทิ้งโลกใบนี้ ดังนั้นเราควรเรียกสายสัมพันธ์ของเราว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับสัญญา ไม่ใช่การทำธุรกิจธรรมดาธรรมดา เยส น่าเขิน ว้าว สุดยอดฮะ ทำภารกิจไง ไหนวะ ภารกิจ เพื่อภารกิจนะ เอ่อ หารีซูยอนเอาไว้ไม่เจอ ป้าไปไหน นี่
이런 복장이라
เรียบร้อย ก็ผม Shadow ที เอช ครับ วันนี้ก็ได้รีซูยอนเอาไว้แล้วฮะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ